กาบสบายดีได้สวัสดีเด้อพ่อเม่พี่น้องฟังเล่าฟังไทยในทางต่างประเทศยินดีต้อนรับขาสูส่งสาวขิงข้ามบ้านเฮาเมื่อนี่กับสิพผ้ากันไปตลาดน้องเพยพี่น้องเอ๋ยสิพผ้ากันไปซื้อเครื่องมาเตรียงเบื่ออื่นเนาะเบื่ออื่นพว่าสิได้เหตุงานวันเกิดอานนทน้องเพยพี่น้องเอ๋ก็สิได้ไปซื้อเครื่องมาจัดเตรียมเพื่อที่จะเบื้ออื่นเพื่อที่ ว่าบาได้ซื้อหลายางน่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็สิไปซื้อเครื่องมาเฮ็ดกับปุ้นเนาะอ่าเมนูหลักเฮาก็คือกัปุ้นเนาะเพิ่นพี่น้องเอ้ยสิสิเฮ็ดข้าวปุ้นแล้วก็สิไปหาซื้ออ่าเป็นพวกเครื่องมาเฮ็ดขปุ้นแล้วก็เป็นพวกน้ํส้มเป็นขนมเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแล้วกับอนนเพิ่นก็อยากไปเซโนพม่พี่น้องเอ้ยเนาะอยากไปหากินเพลเพิ่นว่าเนาะเฮาก็สิมารีวิวทางไป เซนูน้องพีพี่น้องเองเดียวสิรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิงว่าทางเข้าไปทางเซนูนี่ไปทางหน้านี่มันเป็นแบบใดน้องพีพี่น้อง,องเลยมันสีนยากหรือไงซํำใดเดียวรอไปติดตามฮับส้มน้ำกันเลยน้องพีพี่น้องไ,องไปโอ้ไปใส่มาสบายดีว่าสุคนสบายดีสบายดีเลยสบายดีสบายดีอยู่อนอนเมืม่อไงถือปัจจห้สบายดีฉันจะไปสบายดีเจ้าสิไปใส่ลูก ดีใจว่าจะได้ไปตลาดนะเจ้าจะไปใช่ลูกไปดีดีใจวะลูกดีใจเจ้ากินยังอันนั้นนะฮะจะกินนยังเอิญปลาลุงกินน้ำเลยที่จ่าจีเรือปลาลุงเลยจ่าจีเรือปลาลุงเลย เอ้ยแซ่บแซ่บด้อยนนท์เนอเออยเอ้ยดีสบายดีอยู่ลู้แค่ดิเจ้าสบายเอ้ยดีอายเอ้ยดีสบายดีโบเป็นจะมาน่นจะมาเจ้าเอ้ยดีนี่เนาะเอากะรกำลังสิเดินทางน้องเพ่ยงพี่น้องไปน้ำรถกระบะคอยาวเขานอนมือนี่นี่รถกระบะคอยยาวเขาไปทางน้ำเพ่ยงพี่น้องเลยไปน้ำเน่า ยังบระธานในเฮียนเนาะเออดีก็ได้ยังบมจักสบายดีจ้ะาผู้นาคนกับเต็มรถเดี๋ยวน้องชได้เครื่องมาบ่นี่เอาไปขายบา่คือเอาไปซีนิไปซีนึกว่าเอาไปขายไว้ซื้อกินเนาะโอเคแล้วพี่น้องอ่าตอนนี้กำลังนั่งอยู่รถไถเนาะพี่น้องอันนู้นนั่งตักป้าเนาะนั่ตักป้าเออ เป็นไงมวนบ่คิโรไทยไปลบ่ฮะม,มวนมวนดีใจบ่เซได้ไปตลาดฮะดีใจสดีดสดิ่งพ่อแม่เราไไเลยเนาะเซได้ไปตลาดรีวิวทางให้พ่อแม่พี่เรงเนาะอือกดรูปแล้วนะ ซูเปอร์ดรถครับจิตแต่ซูเปอร์ดรอทมุนป้ามุนลงไปดีเนะพ่อแม่พี่น้องเลยไปทางหน้าเน้องพี่น้องรวางน้ำเนอนู้นเลย ไปว่าไรเนาะไอเปลี่ยนเลขเนาะบุกป้าบุกดงไปดีเนาะทางกัไรเออไปทางไหนทางนาเนาะางางลยวาเนาะ เรมตัวซุกเลื่อนุน่นนะเริ่ม,มตลาดเริ่มเอินเตียงใกล้ ่อไปทางนี้บ่ไ,นะไม่ได้บ่อัน <ไป S 1> นีไ้ได้ไปทางไหนอ้นหนิล่องไปหนิว่าตา,ามทางอยู่เนาะอากาศคือสีหนาวแห้งเน่าฟาดกันใจหมวกตะปุตะปุญเยอะ <laughs> รรยากาศอยู่ตรงหน้าย่ำเศร้ ปันเงเนาะเพื่อนองเลยเจ็ดโมงกลัวนาะเพื่อนพองเนาะตอนนี้ลังนั่งโดนปไปหอดสโน้จะเป็นสีหอดจากโมงนี่เนาะอันนู้นหน่อยเขานังน้ำปลาเอ้าประตูเหมือนบอด้อารเตเนี่นี่่าะงัวบริ เอาไปจ้ะวนะมี <c oughs> เยเฮ้ยรถเหยียงรถเหยียงมามากังเลย,ล <c oughs> ยนุ่นเะโอ้เยอินโหลดเลยอ่ะอ <c oughs> ินโหลดออกจากโห,หดหหดห้วยยัง <c oughs> โอู้ชากาบไปไปใช้คืนใช้นได้บ้าว่ะดิเอ้ยยูนี่มีส่วนมักเตงแล้วเนาะเนาะัีส่วนมังเต่งแล้วเราคก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วเนาะเยงนกต๊ยังลูยตกโศกแล้วกินนี่ แดดซองน้องไปพี่น้องเอ้ยจะออนหยาลังคนแกจะออนหยาเลินเพลินเนาะแดดซองน่ะป้าไปเบิ่งกันอยู่ห่วยวันนี้น้องไปพี่น้องแดดซองหนาต้องไปพี่น้องเอ้ย มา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 ,มา,มานั่งรถไทยไปเซนูน้อกันน้องเฮพี่น้องเด็ดทรงหนาอันน้ลน,น้อยเด็ดทรงหนาเห็น,น,านตายฮิปปี้นั่งรถไปน้ำโซมิวเวียน้ำเนาะ เอ่ยไ่น้องเลยนะ้อพึ้นบอ่อข้าวตะกี้เลยนาะมาหอนปลนะนาแล้วเนาะนาว่านนี่นาะป้างไปกับเป็นป้าเว่ยไ่น้องเ้ยหมุนไปเนาะมันยังเศร้าอยู่เนะก็จะเจาอางวงมาผูก เทางนี้ยังเขียวอยู่เลยเขาว้าน้ำหมอกุน้ำหมอกเต็มเยอะอ่าหมอกเงี้ยอ่าเขาเรายังเขียวอยู่เลยทางนี้หมเขียววะแลเรายังเขียวแล้วนี่เพื่อนห้องเขางานันวะเนี่ย งอพ่นมาก่อนบ่งอพ่นมาเนึ่งเป็นหนังัวมาปลูกเนาะจังหน่อยงอสียยานเฮ่าบ่ล่ะดนี้เพิ่นปูกเป็นไรงวไปปลูกเนาะพี่น้อยเนาะไปที้เข่าก่อนเนี่่าท่าในแงห่บัดนี้ มาไได้อีกจีมนโตหลายเออโอ้งวงหุ่นมีแต่โตงามๆหน่อยเนาะแต่โตตีตุยโตแม่นี่ยังตุ้ยเนาะโตแม้มเนาะงามดีแต่หมุนป้าไปดีเนาะเพคนที่ทางเพิ่นยังมได้เที่ยวพักบนไหนเนาะบ่อเพิ่นยังเริ่มเที่ยวอยู่แม่พี่น้องทางกำลังเริ่มเที่ยวเนาะกำลังสิเริ่มลงหวยเนาะตอนนี้ รอรุ่นกันว่าสิไปได้วะหวยเขาล่อรุ่นพาเนี่ยจังหน่อยนะโบแม่นว่าสิอันนู้นสิลงสูงกว่าลหรออันนู้นนะฮะเสียนเลขแร็วเห็นไหมด้วยคุณอาว่าคุณอาขาวนั่นเราเห็นนานภาคเราอานานพักเรางามดีดีบุ๊บปั้นกุ้งอยู่ ลงทาแลว้วแล้ววงมา,บงบากกนะันตั้งองหอมร่วมบนะ่เนาะอนรนอลงมาทาหวยแล,วนะล้วเนาะโอ้ยมันสิ็ไปได้เวละนี้ว้ยจิ้่ได้รลุยนําไปละบอ่นอนน

ท่ทาแล้วเนาะโอปุกยางจะเป็นใ่งามคังเนาะถ่ายดีก่อนเหรอเป็นได้ไหมลอันนู้นเป็นได้ไหมลูกล่ะอฮ้โอถ่ายอยู่ลูกถ่ายอยู่อ้ามืาาทาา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 ยาาาายาายาาาาาาับา่าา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 า อ,อ้าคุณน่ะผักเรางามเลยคุณน,น่ะอพผักเราต้องหอมรวมเนะาะหาจองด้อเป็นหาจองไววเมื่อกินกระปุ่นปะ <c oughs> มันยังแน่เนี่ยเป็นซุ่ม,มยังเน่นะซุ่มไก่อ่วะเนาะโอ้เข่าคนกองเข่าวไว้เนื่นึงว่าซุ่มไก่เออคนพากันลงได้กินนี่คนญาติอันอนุ่นก็เป็นแม่นางเซยยคนยานี่ย,ยนนกับป้าเพื่อน ไส่กับซอกซอกแซ็กนุ่มไปไม่น้องเลยวิวทางไปตั้งแต่หน้าจนฮอดเซนูเลยเนาะหวยมิดแล้วห่วยวันน้องมือต่ออันเดียวนี่เนาะปุ่นะมึงเน่ยเจนมุ่งปวจนจีหอดเป็ดมุ่งเลยเป็ดมุ่งไนยังเหลือด่ามึงสองสามนาทีลงในหมอกนะหมอกยังหมอกโอ้หมอกยังมาตกเลย นี่ไงอุ้ยผักเราผุ้หน่งงามแต่อู้สะออนผักเพิ่นกำลังบ่งได้กำลังติดเด่นเนาะโอ้เห็นบ่ลูกเห็นเออเห็นบ่ลูกเห็นเปล่เห็นตูเออเพิ่นยันเพินเผินยันเมตู้บ่เห็นเนาะเพื่นเพื่อนเลยงามอย่าีเนาะ คุณาเคียวเขาเจาตัดได้บางอย่างเนาะตัดขายน้ำเนยเร่เนาะเนยขูดแร่เนยเจ๊งนะเร่เจ๊ง,ง,าจงมากคือหายเรวน,นะเนาะโมเมนต์ฮดตั้งแต่สามโมงเร้าเนะือนาะเจ้งเอะอ่ะอมาดี้ยนี่ตออนี่จะจเของภาคคนภาคเหนอใ่าเหนอ เอาไปนี่ได้บ่กบโอ้่นเกีียวข่าแล้วคุณนะด้วยเราขนอะนั่นนั่นทะเบิงเด้อทเบิงเป็ดสิงหนองเด้อลูกทเบงเด้อเป็ดสงหนองเด้อมันยานรถมันก็แลนลงนอง ทาเบิรงโบมันสะอาบน้ามันขึอนาวกัเจ้าเนอะูกเว้ยมันขึ้นมากเลยโบหุ่นอ่ะมันขึ้นมากเลยเนอะเด็กๆเรอเป็ดโอ้ัวหนาวเนาะเป็ดนี่เนาะแม่นู้นเป็ดนะนุ่นเป็ดดำเลยดูบโบคือห่างอยู่เหือนเราเห็นโอ้บรรยากาศไปหิ้งทางน้องแม่พี่น้องเลยแหมผมไทางบุ่นกับปวยน้องแม่พี่น้อง สบายเลยใส่เด็กเด็กสามแล้วเนาะตอนนี้กันไปไหวได้ไหมเพ่พี่น้องเอ้เป็นรอเต็นลองไว้เป็นได้อุ่นบ่ลูกแหลดนะอุ่นบ่อุ่นยูบ่นั่งอยู่ตากป่าเหืพี่น้องเลยไปตลาดยำไหนบ่เคยนั่งอยู่ตากเมื่อเกิด เดิมแ้กเริมถือเล็สาวหมดเลยใส่เลขกสองอีกแล้วอาเพียนเลขกเบิ่งนั่งรถไปน้ำเบิ่งทางไปน้ำไปน้อน้ไปนเบิงีตอกตักั่นะกับบโคยงเาเไปมเอาเสาวปูจอากปนแบบนี้เนาะโอ้ยหอนแสงเาไมเอา วลโอ้ค oh, นเห็นคน,น, <laughs> นเห็นรถรุด,ด้ังในสวน,มน,มงงนหม่ต้องไปไม่ด้องเรถลุดไล่ต้นที่เดิ กลิ่นน้ำเงาเนาะหลงใหลยินนี่นี่เป็นวัดจองเพชรน้อยเนาะหมู่บ้านจองเพชรน้อยเนะวัดน้อยพี่น้องเองปัญญาหนักเออพญานาคเออปญานาคเอออนุนพวงนักเขาเห็นพี่น้องเลย วัดโคนสำรานเอาคือว่าวัดโคนสำร,รานเป็นวัดปิดวัดโคนสำรานนะวัดนูน้น,นวัดนู้นสำรานนะี่เานาะเออนู้นสำรานอ,อย่างรถห่อรถเล่นงัดขนาดโอ้มันอ,อ,นอ่อนปะต้นหนาวมีห่านสูบอยู่สูบตีนรถเลย นี่อันนี้มองรถตุ๊กๆจอดกินรถอ่อนเนาะถทบเลยว่ะเติมลมก่อนเนาะลมอ่อนเพื่อนว่ะเป็นได้ไหมเมื่อยอยู่บนนั่งรถคนบาจีสูบตีรถน่องเพื่อนพี่น้องเลยเติมลมรถก่อนเนาะ เติลมลมลบแล้วก็สิได้เอาเข่าไปสีน้องเพรียพี่น้องอ่ะกะแล้วแลวน้อง,พองเพรียพนะี่น้องเลยเอากะซีเข่าฮงสีเนาะวันนี้เนาะเอาเข่าไปป้าไว้ฮงสีเนาะคนชิฮอดตลาดเปย์ทรงเท้าเพรีพี่น้องเลย <c oughs> อ่าเมื่อกี้ซีเป็นโซนคลิปน้องเพรียงพี่น้องมื่อกี้สีดีวิวทางให้เบิรงคลิปหนึ่งน้อข่าวตลาดชิไทยเพอแม่พี่น้องเบิรงนจะมีจงหน่อยเนาะ เปิดวงเงินงามเพิ่นเรเฮือนข้าเห็นงามดีเนาะเพื่นหลังบ็เืนเนาะงามปิด้นงตเขาเมอนกัโอ้โแล้วจูงเขาไปไหว้ได้ไหมล้วเลยตามศอบ่ะเขาเฮ้ยงามอะเอาเข่าลงไหว้ลวกันปต่อไปม่องเลยเนายเ่ะ สามสอบห้ามเบิร์ตดสอบด้อสอบนะไม่เนาะมม่วงมม่วงเข้าหนึดาห้ามได้หว่ะอาก็ออกมาแต่ห้องสีแล้เนาะไปกันโตไม่น้องเลยไปอานนกับใาย่มาหนังทั้งหนาแล้วเด็ดโซ่ điu nhau đấy bà thì họ xe nó đấy nhanh nghỉ cái tử với vừa chơi họ xe nó nó cái tử là cái nào anh không Cảm ơn em lại không Cái xíu hồn tà nạt vẫn bếp bớt nó về bên ngoài người có nghĩa anh nôn cầm năng năng รถไทยอยู่กำลังเดียวรถเข่าคิวตลาดนะเพยพี่น้องตลาดเศร้าเซนูเนาะหรือว่าตลาดจีนนะเพยพี่น้องเลยตอนนี้ตาโอเรากำลังเดียวรถเข่าไปเนาะเมดไม้เข้าบิดนะเวยพี่น้องเลยต้องขอโทษขออภัยเนาะได้พากเสียงเอาพอมาหอดตลาดกับพอดีเบ็ดกับบิดพอดีนะเพยพี่น้องเม็ดไม้บิดเนาะสาวกินคำลงไทยเอาคลิปโทรศัพท์ถ่ายดแล้วโบได้ยินเสียงเวยพี่น้องเลยเนาะ กเ็เลยบุลเลถ่ายคลิปตอนเข่าตลาดต้องขอโทษขออภัยเด้อน้องเพรย์พี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายมาหอดรีวิวแต่หอดคิวลดน้องเพรย์พี่น้องเอ้ยเนาะ,ก,ะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะเอาไว้มีโอกาสหน้าสาวกินคำจะถ่ายคลิปอนู่นไปเลาะตลาดใหมน้องเพรย์พี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อน,นี้ก็เลยได้แต่หอดคิวลดน้องเพรย์พี่น้องเอ้ยเนาะแบตเท่ากบบระเบิดพอดีโดย กะเสียดายเนาะเพย์พี่นอ้องอน,นุ่นน้อยกําลัางเตรียมเข่าเตรียมเครื่องเนาะกําลัางใส่เกิร์ปเพย์พี่น้องไอ้ลงไปเลาะตลาดเนาะแต่ว่าทางสาวกิ่งคํากะเบ็ดเบิดพอดีเนาะเพย์พี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะก็ต้องกราบขอโทษเนาะเพย์พี่น้องไอ้ไวโอกาสหน้าเด้อเนาะต้องกราบขอโทษขอขอภัยหลายๆเนาะเพย์พี่น้องเอ้ยไปฮอดซีโนเด้อว่า บริได่ายคลิปน้องเพยนพี่น้องเลยไปหอดแต่ถ่ายไปหอดแต่เซโนเนาะบริได่ายว่าไปซื้อเครื่องซ้ำเพย์พี่น้องเลยมื่อนี้ก็เลยได้กลับมาหอดเทียงเลยก็สากเบ็ดไปหน่อยหนึ่งแน่นอนเพยนพี่น้องเลยเป็นอย่างจังว่าบริได่ายเนาะเบ็ดทับเบิดเนาะเบ็ดทับเบิดเลยก็บบริไดทายคลิปเพย์พี่น้องเลยเนาะกลับมาหอดเทียงแล้วเนาะเพยนพี่น้องเลยตอนนั้นนุ่นไปหาลอตลาดก็บบริไดทายจัเนาะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเด้อเนาะเพยนพี่น้องเลยไปมื่อนี้เนาะไปมื่อนี้ก็ได้น้ำส้มเนาะเพยนพี่น้องเลยเนาะ ไปแน่น้ําส้มแล้วก็เครื่องมาไว้เฮ็ดกะปุ้นแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ไล่กะปุ้นเนาะแล้วก็มีน้ําเือปลาก็ยังบันได้เพราะว่าเฮาอยู่นาบ่มีตู้เย็นเนาะไปซื้อเครื่องเป็นน้ําสมเป็นอขนมเนาะพี่น้องเอ้ยมาไว้มื้อนี้แล้วก็ยังย่างอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยเป็นพวกปลาพวกข้าวปุ้นเป็นพวกเค้กก็ยังบ่ทันได้ซื้อมาเนาะก็สิเป็นมื้ออื่นเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะกเอาไว โอ,อนะอโอกาสหน้าเนาะเพ่นพี่น้องเนาะเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวสาวกิงคัมจะถ่ายอน,นุ่นไปตลาดให้เพรพี่น้องเบิ้งใหม่เนาะมื้อนี้ก็ได้แต่รีวิวทางไปเพ่นพี่น้องเอนะ้ยเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยใดๆเนาะเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวสิถ่ายให้พ่อแม่พนะี่น,น้องเบิ่งเนาะอนุ่นไปตลาดสำหรับมื้อนี้เนาะสาวกิงคัมก็สิดเดอขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะไปพบพ่อก,กันคลิปหน้าเด้อเนาะเพ่นพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็ขอ,ขอกล่าวคำ่าสบายดี